สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 288 นะครับผมพบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ พี่ๆครับวันนี้นะครับผมก็จะนำพระสมเด็จนะครับเป็นพระสมเด็จอีกหนึ่งองค์นะครับมาให้พี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับองค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับผม ก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับพี่ๆนะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 099-634-1275 นะครับ 099-634-1275 ส่วน ID Line ครับแอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับผม ผมไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับพี่ๆนะต้องบอกกันนะครับว่าลูกค้าท่านที่เข้ามาใหม่แล้วก็ พี่ๆ FC นะครับผมไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ ท่านซื้อจริงผมส่งจริงแน่นอนนะครับท่านซื้อจริงผมส่งจริงแน่นอนนะครับ ชื่อนี้ช่องนี้มั่นใจได้ครับผมทอนพระเครื่องนะครับ มาชมกันเลยนะครับพี่ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม มา องค์นี้พี่ ดังที่พี่เห็นนะตอนนี้นะครับพี่องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ วัดระฆังนะครับอีกหนึ่งพิมพ์นะครับพี่อีกหนึ่งพิมพ์นะครับนี่องค์นี้เลยนะครับ ต้องขอบคุณนะครับคุณอานะครับที่ท่านเมตตาวันนี้นะครับท่านเมตตาเปิดบ้านนะครับให้ผมเข้าไปเช่าพระนะครับ ก็ได้มา2องค์ครับอีกหนึ่งองค์นะครับถ้าผมมีโอกาสเดี๋ยวผมเอามาลงให้ชมนะครับอีกหนึ่งองค์เป็น พิมพ์ฐานแซมนะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมลงรักปิดทองนะครับ เอาไว้รอ EP หน้านะครับ EP นี้ดูองค์นี้ก่อนนะครับ สวยๆนะครับผมก็เลยอยากจะเอามาให้พี่ๆ FC ได้รับชมเอามาแบ่งปันกันนะครับผม มาชมกันเลยนะครับพี่ๆนะนี่ครับเห็นไหมครับ วันนะองค์นี้นะครับต้องบอกว่าเหลืองๆนวลนะพี่นะ นวลๆครีมๆนะครับองค์นี้นะครับพระมีความแห้งนะครับมีความแห้งเนื้อนี่หนึกนุ่มเวลาเราลงกล้องเข้าไปเนื้อหนึกนุ่มพี่ดูนะครับนี่เห็นไหม พี่ๆดู เห็นไหมเม็ดอะไรเนี่ยพี่เห็นไหม เม็ดผงนะครับนี่เม็ดผงนะครับใบหน้านะครับกลมเป็นผลมะตูมนะครับพี่เกตเอียงเห็นไหม ซุ้มนะครับซุ้มใหญ่ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่เราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็น ซุ้มเขาจะใหญ่นะพี่นะซุ้มเขาจะใหญ่นะพี่ซุ้มเขาจะใหญ่เห็นไหม ซุ้มเขาจะใหญ่ เห็นไหมครับ อกวีนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์อกวีนะครับเนี่ยเห็นไหมอกวีเขามีอกกระบอกนะครับ อกวีและเกศทะลุซุ้มนะครับถ้าอกวีนะครับเส้นตรงนี้จะไม่มีนะพี่นะถ้าเป็นอกกระบอกเส้นตรงนี้จะมีพี่เส้นใต้ฐานนะครับ ดูนะแข้งครับพี่เห็นเท้าอยู่ไหมแล้วดูวงแขนพี่เห็นไหม นี่โยฝั่งนี้นะครับทิ้งดิ่งลงมาโยฝั่งนี้ ขึ้นไปนะครับนี่เกตเอียงๆนะครับ นี่เส้นบังคับพิมพ์พี่เห็นไหมจะหลดกึ่งกลางของแขนแล้วพี่ดูนะ มีพระเนี่ย สิ่งมวลสารสิ่งเนี้ยจะมีแต่กับพระสมเด็จวัดระฆังเท่านั้นพี่ เห็นไหม นี่อันนี้เศษไม้นะครับเศษไม้ อันนี้เศษก้านธูปพี่เห็นไหมชัดเจนนะครับนี่ก้านธูปเห็นไหมเป็นแท่งๆเป็นแท่งๆนี่คือเศษก้านธูปนะพี่นะ เป็นแท่งๆนี่คือเศษก้านธูปอันนี้เศษไม้นะครับ เห็นไหม มีนะครับมีเฉพาะในวัดระฆังนะพี่นะมีเฉพาะในวัดระฆังเท่านั้นนะพี่ แล้วดูนะพี่ดูความเก่าเห็นไหม โอ้วันนี้ต้องขอบคุณคุณอามากนะครับที่เปิดบ้านให้ผมเข้าไปดูพระนะครับ ต้องขอบคุณอามากนะครับนี่เห็นไหมดูพี่ๆดูมวลสารดิ เดี๋ยวผมนะ เห็นไหม เห็นไหมดูดิครับนี่เห็นไหมมวลสาร นี่เศษไม้นะพี่นะอันนี้เป็นเศษไม้นะ แล้วนี่พี่ นี่ เศษก้านธูปเป็นแท่งๆนะพี่เห็นไหม นี่เขาจะมีในวัดระฆังนะพี่นะเขาจะมีแต่อยู่ในวัดระฆังนะพี่นะ เห็นไหมนี่ เห็นไหมครับ นี่ดูมวลสารนี่ครับนี่เม็ดแดงเม็ดดำ เม็ดผงนะครับนี่ เห็นไหมครับพี่ดูความเก่าความแห้ง ความเดิมๆนะครับนี่เม็ดผง โอ้องค์นี้เนี่ยใครได้ไป โคตรคุ้มเลยพี่ ผมวันนี้ผมมาแบ่งปันนะพี่นะ วันหน้านี้ ไม่รู้นะครับว่าวันเนี้ยองค์เนี้ย ใครได้ไปถือว่าคุ้มแล้วก็เป็นท่านจะเป็นผู้ที่โชคดีเลยนะครับพระบ้านๆนะพี่นะดูสภาพดิครับนี่ดูสภาพบ้านๆนะครับนี่เห็นไหม แล้วดูเม็ดผงพี่เห็นไหมเม็ดผง นี่เม็ดผงเห็นไหม แล้วพลิกดูด้านหลังพี่ ป้าบนี่เห็นไหมนี่หลังที่หายากที่สุดนะครับพี่นี่คือหลังสังขยานะพี่นะนี่หลังสังขยาเลยนะครับนี่พี่ หลับตาแล้วก็นึกถึงขนมสังขยานะพี่นะเนี่ยเขาเรียกหลังสังขยา หลังแบบนี้หายากพี่เห็นไหมอันนี้ก็มีรอยปาดนะเห็นไหม เป็นรอยปาดเนี่ยแต่แบบเนี้ยเขาเรียกหลังสังขยานะพี่ เห็นไหมครับ นี่คือหลังสังขยานะพี่นะดูเนื้อนี่ดูมวลสารเห็นไหมเห็นไหมเม็ดผงไปรูเลยเห็นไหม แล้วพี่ดูเห็นไหม โอ้โหนี่ หลังสังขยาเนี่ยก็เป็นเหลี่ยมเป็นคมเป็นสันนะพี่นะเห็นไหมร่องเนี่ยร่องเนี่ยร่องเนี่ยไม่ได้เบอร์เป็นอะไรนะเนี่ยคือธรรมชาติเลยนะครับนี่เห็นไหม เป็นร่องเป็นเหลี่ยมเห็นไหม นี่เม็ดมวลสารเห็นไหมเม็ดผงเห็นไหม องค์เนี้ยคุ้มสุดๆพี่ใครได้ไปนะครับบอกเลยว่าคุ้มและพี่เป็นผู้ที่โชคดีมากเลยนะพี่นะ องค์นี้นะพี่นะผมเปิดที่ 10,000 บาทนะครับพี่ เปิดที่ 10,000 บาทพี่สวยจริงพี่เก่าจริงพี่ พี่ดูเลยนะครับนี่เห็นไหมผมเปิดที่ 10,000 บาทพี่ 10,000 บาท นะครับดูนะครับด้านข้างเห็นไหม นี่เห็นไหมด้านข้างนะครับนี่ เรียบนะครับสวยงามนะครับเห็นไหมด้านข้าง นี่ดูเม็ดผงนี่เห็นไหมเม็ดผง นี่ด้านบนนะครับนี่ เห็นไหมครับด้านข้างนะด้านล่างนะ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูพี่ๆผมลงกล้องให้ดูนะเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับองค์นี้ผมแบ่งปันที่ 10,000 บาทนะพี่นะ ผมเปิดแบ่งปันที่ 10,000 บาทนะครับ เห็นไหมพี่เห็นไหมเห็น นี่ของมวลสารหลุดผงไหม นี่เป็นโพรงเห็นไหมเป็นก้อนเลยพี่เห็นไหม แล้วนะครับที่พี่เขาที่ขาวๆคล้ำๆเนี่ยคือ พระเขาอยู่ในบ้านนะพี่พระเขาอยู่บนหิ้งพี่ พวกลาความชื้นอะไรอาจจะขึ้นนะพี่นะ เนี่ยดูเม็ดผงตัวนี้นะพี่เห็นไหม ขาวเนี่ย แล้วพี่ดูนี่เห็นไหมเศษไม้นะครับนี่เศษไม้ เดี๋ยวผมขยายขึ้นให้อีกนิดนึงพี่นะ เห็นไหมเนี่ยเศษไม้พี่เห็นไหมเศษไม้แล้วดูเนื้อ โอ้โหนี่ก้านธูปเศษก้านธูปพี่เห็นไหม นี่เม็ดแดงนะครับเม็ดแดงนี่เขาไม่ได้แดงแป๊ดนะพี่นะเขาแดงส้มๆนะแดงส้มๆนะครับตรงเนี้ยเห็นไหมเกต แล้วดูเนื้อที่พี่เห็นไหมดูเนื้อนะครับนี่ คุ้มพี่ราคานี้นะครับพี่ผมเปิดที่ 10,000 บาทนะพี่นะ ผมเอา 10,000 บาทนะพี่ <coughs> พี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 099-634-1275 นะครับ 099-634-1275 ส่วน ID Line ครับแอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 เนี่ยพี่ดูนะครับนี่ เห็นไหมดูเนื้อเห็นไหม ผิวแห้งๆนะครับแต่พอลงกล้องเข้าไปเลยเห็นไหมหนึกนุ่มเห็นไหม เนื้อนะครับเห็นไหม นี่เห็นไหมมวลสาร นั่นนะครับเห็นไหม ดูด้านข้างนะพี่นะเห็นไหมด้านข้างโอ้โหนี่พี่ ใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆแล้วพี่นะเนี่ยเห็นไหม นี่มีรอย ปาดๆด้วยนะพี่นะ องค์นี้นะพี่ผมเปิดแบ่งปันที่ 10,000 บาทนะครับเปิดแบ่งปันที่ 10,000 บาทนะพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 099-634-1275 นะครับ 099-634-1275 โทรมาคุยกันพี่โทรมาคุยกันนะครับแอดไลน์มาก็ได้นะครับนี่ที่เบอร์ แอดไลน์ได้ที่ TTN 987พี่นะ โทรมาคุยกันพี่มีราคาในใจเท่าไหร่ก็ทักมาคุยกันนะครับพี่นะองค์นี้นะครับสวยจริงนะครับนี่เห็นไหมพี่ และก็เก่าธรรมชาติเลยเห็นไหมพี่ๆเห็นไหมเนี่ยครับนี่อ่ะ เห็นไหม โอ้โหนี่พี่เห็นไหม ธรรมชาติเลยนะองค์เนี้ย ต้องบอกว่าขอบคุณคุณอานะครับที่ท่านเมตตา เปิดบ้านให้ผมเข้าไปเช่านะ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ยครับพี่ ดูความเก่านะครับพี่นะเห็นไหม โอ้โหใครได้ไปคุ้มสุดๆละพี่นี่ดูหลังแบบเนี้ยเขาเรียกหลังสังขยานะพี่นะหลังสังขยานะเนี่ยเห็นไหม หลังหายากเลยนะพี่นะบอกเลยว่าไม่ค่อยพบเจอนะหลังแบบเนี้ยพี่หลังสังขยาแบบเนี้ยพี่หลังหายากเลยนะ องค์นี้นะครับพี่ๆผมเปิดแบ่งปันที่ 10,000 บาทนะพี่นะเปิดแบ่งปันที่ 10,000 บาทพี่ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆ FC ไว้เพียงแค่นี้นะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ